มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปู่ไพวงษ์ช่วยสงกรานต์ง้อแมทภีรนีย์ เรียกได้ว่าหายสงสัยกันสักทีนะคะสำหรับสาวแมทภีรนีย์ที่ได้ออกมายืนยันเลิกกับสงกรานต์แล้ว โดยแมทเองบอกว่าเลิกกันแล้วค่ะ ขอบคุณครอบครัวเตชะณรงค์ที่ออกมาปกป้อง ขอบคุณพ่อไพวงษ์ที่ไม่อยากให้ใครมองแมทไม่ดี ที่ไม่ออกมายอมรับตอนแรกเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นเปราะบาง ยืนยันกับไฮโซโพกเป็นแค่พี่น้องไม่มีอะไรกันจริงๆ ตามข่าว ไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พี่สงกรานต์ก็คือฮีโร่สำหรับแมทในหลายๆอย่าง ที่ออกมาพูดวันนี้เพราะว่ามีงานค่ะ วลีอยากเกิดก็เปิดมาที่โพสต์นั้นมันเป็นดวงที่ทำให้ไวรัลตลอดเวลา จังหวะที่แมทเองชอบแบบนี้ทุกทีไม่เกี่ยวกับประเด็นของมอม้าน้ำแดงนะคะ เห็นข่าวแล้วข่าวกลบแมทมาก อยากให้กลบแมทนะ แมทเองไม่รู้ detail เรื่องรักครั้งใหม่ให้ไปถามพี่เขา เพราะว่ามุมมองมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจไม่เหมือนกันหรือเปล่า ที่ผ่านมาทุกคนอาจจะเข้าใจว่าแมทไม่มีงาน ไปอยู่ที่นั่นให้พี่สงกรานต์เลี้ยง แมทขอปกป้องตัวเองนะคะว่าแมทไปอยู่ที่นั่นไม่เคยได้เงินเดือน ร้านไอศกรีมแมทเองก็มีส่วนร่วม แมทเองก็ทิ้งงานละครไปเหมือนกัน เพราะแมทไปอยู่ตรงไหน ก็เดินทางมาเล่นละครลำบากก็เลยไม่รับค่ะ ไปต่างประเทศไปเยี่ยมคุณพ่อไม่ได้ไปพักใจนะคะ ไปหาคุณพ่อเพราะว่าอยากจะกลับมาเล่นละครแล้ว กับคุณพกแค่บังเอิญเจอกัน ไปกับใครเอ่ย แมทกับพี่พกไม่มีอะไรสุดๆไปเลยค่ะ เลิกสงกรานต์ไม่มีมือที่สาม ดีเทลการเลิกอธิบายยากเพราะว่าปัญหาสะสมและมีปัญหากันแล้วแต่ว่าไม่ถูกแก้ แมทเองก็เจ้าอารมณ์ออกมาโดยที่ไม่คาดคิด เพราะไม่คาดคิดว่าจะออกมาแล้วออกมาเลย แต่แมทเลือกแล้วว่าเป็นความสุขของเราก็เลยออกมาค่ะ พี่เขาก็ง้อ คุณป๊าหมายถึงปู่ไพวงษ์ก็โทรมาง้อ แต่เราเองค่อยๆคิดทบทวนตัวเราแล้วว่าแบบนี้เราโอเคแล้วจริงๆ ถ้าจะมีคนซ้ำเติมแมทก็โอเคนะคะ แมทรับมาตลอดและจะรับตลอดไป ณ วันนี้เรื่องของความรักนั้นแมทไม่เคยคิดเลยค่ะว่าแมทจะมีความหวั่นใจนิดๆว่าเริ่มต้นกับใคร ปู่ไพวงษ์ช่วยสงกรานต์ง้อแมทภีรนีย์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ